บรรยากาศทั่วไปนะครับใน สนามบินเมืองเจนีวานะครับเคาน์เตอร์ต่างๆก็เริ่มมีผู้คน มาแล้วนะครับบางเคาน์เตอร์ก็ว่างนะครับอันนี้เป็นแถว ยาวของสายการบิน อีซี่เจ็ต นะครับซึ่งเป็นสายการบินต้นทุนต่ำนะครับ วันนี้จะเดินทางไป เจนีวานะครับ ถ้าเดินทางด้วยสายการบินต้นทุนต่ำนะครับที่ยุโรปก็เผื่อเวลามาดีๆนะครับอันนี้นะครับ สุดแถวปลายทางอยู่นู่นเลยนะครับ อันนี้เวลาประมาณบ่าย 2นะครับเที่ยวบินผม ก็จะออกเดินทางประมาณ4โมง กว่าๆนะครับ4โมงกับ5โมงนะครับยังเหลือเวลาเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเดินทางด้วยสายการบินต้นทุนต่ำ ก็หมายถึงว่า เขาก็จะมีอัตราจ้างพนักงานในส่วนที่มาให้บริการเราน้อยด้วยนะครับเตรียมเอกสารให้พร้อม พิมพ์ให้เรียบร้อยนะครับ boarding pass นะครับบัตรโดยสาร แล้วก็เตรียมใบฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะ เดินทางได้นะครับเผื่อเวลาดีๆนะครับเพราะว่า ตอนนี้ใช้เวลานานมากนะครับเดี๋ยวจะตกเครื่องนะครับผู้โดยสารเยอะนะครับ ที่เมืองไทยโควิดยังติดกันอยู่เยอะนะครับแต่ยุโรปก็หลังจากฉีดวัคซีนกันแล้วนะครับก็ เดินทางกันได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับในยุโรปด้วยกันเองนะครับ เดี๋ยวรอแถวไปเช็คอินนะครับแล้วเดี๋ยวค่อย อัปเดตสถานการณ์ข้างในนะครับเผื่อทันเวลาจะได้ไปเข้าเลาส์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ